ผมขับรถจากเชียงใหม่มากรุงเทพ ผมแวะแค่หนึ่งปั๊ม ผมไม่รู้สึกเมื่อย ไม่รู้สึกเหนื่อย สบายดีครับ อยู่เชียงใหม่ ระยะเวลาหนึ่งก็กลับมาอยู่กรุงเทพแป๊บๆ แล้วก็กลับไปอยู่เชียงใหม่ทีนึงครับ การได้ เดินทางโดยรถยนต์เป็นความสุขและเป็นการพักผ่อน อีกทางหนึ่งที่ชอบนะครับ จึงเลือก Lexus มาใช้ ผมใช้ตั้งแต่ Hybrid Generation ที่ สาม รุ่น เอ็น เอ็กซ์ สามร้อย เอช อ่าตัวใหม่นี้เป็น Generation ที่ สี่ ก็มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นครับ สามารถตอบสนองอ่าอัตราเร่งได้ดีครับ และประหยัดน้ำมันครับ มาปีที่แล้วก็เลยออก ES สามร้อย เอช อีกคันหนึ่งมาใช้ ก็ประทับใจไม่ลืมครับ ความเงียบในห้องโดยสารครับ ต้องบอกอย่างนั้นเลยครับ ซึ่งแบรนด์อื่นไม่ไม่ไม่เคยสัมผัสได้ขนาดนี้ครับ แล้วรถออกแบบมารู้สึกนุ่ม เงียบและอัตราเร่งที่ดีครับนะฮะและความปลอดภัยสูงครับ ผมมีเชื่อความเชื่อมั่นอยู่อย่างหนึ่งด้วยวิศวกรชาวญี่ปุ่น ซึ่งมีความประณีตนะครับ คิดถึงการใช้งาน ของของคนนะฮะของของมนุษย์นะฮะเขาออกแบบมาได้ดีครับสำหรับ Lexus ในความคิดของผมคือสุนทรียภาพที่ลงตัวครับ และคุ้มค่าครับ ประทับใจครับ ถึงมีการซื้อซ้ำไงครับ